เมื่อนี้ขอสวยอีหลีได้บ่
ได้ค่ะ
เออ
ฮึบ โอ้ยหลานเลยสิตก
พูดอ่ะ อันนี้ถือว่าเรายังไม่เห็นนะครับ
เออสมมติว่าเห็นสมมติว่าเห็นเอา
นี่นะฮะ ตอนนี้น้องอาอายอายุ13 ปีแล้วเริ่มเป็นสาวขึ้นแล้ว
ยังค่ะ
ฮะ
ยังไม่13
เท่าไดคัน
12
12ตอนนี้น้องอาอายอายุ12
12
ปีกี่เดือนลูก
3 เดือนค่ะ
3 เดือนเอาบอยไผมา
เออ
โอ้ยไม่ใช่ค่ะอีก3 เดือนจะครบ13ค่ะ
น้องอาอายอายุ12 ปีกับอีก9 เดือนนะครับตอนนี้เป็นแสบเป็นสาวขึ้นแล้วเป็นคนแพงเนื้อแพงขิ้งตอนนี้เป็นสาวขึ้นแล้ววันนี้เรา ยนโฉมความงามจากน้องอาอายสกุณาพร
คุณย่าคะ
ค่ะ
หนูไปฝึกเดินมาแล้ว
โอ้ยเอาก็ดู
ค่ะ
ครูเบลสอนเดินด้วย
แม่เปิดตัวก็ดู
อย่าเฮ็ดให้ขายหนาเด้อมื้อนี้
ครูเบลบอกว่าเวลาเดินถ้าอยากสวยเราก็ต้องงัดสะโพกออกมา
เออ
งัดสะโพกขึ้น
ลงมาดีๆเด้อ
โอ้ย ทาสียางมาขึ้นนักมวยเถอะ นางสาวสกุณาพรแสนปากดี ลูกนกพงศกร วันนี้ มาในรูปแบบความสวย เราไม่เห็นนางเดินสวยมานานแล้ววันนี้อยากเห็นความสวยโชว์สวยๆค่ะยิ้มสวยค่ะไม่ใช่ยิ้มตลกค่ะลูก สวย1 2 3อึ๊บ นี่
นี่บัดนี้
ความสวยของสาวน้อย ตอนนี้หนูเป็นสาวแล้วนะคะ หนูเป็นสาวโอ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
<laughs> จะได้เจ้าของสินเจ้ากว่า
ไว้ใจเพราะอะไรอีหลี กูคิดไว้หรอว่าไม่ผิด
ไปยาก
กูคิดว่าอย่างเรามากคือสิ่งงามๆเนาะกับสิ่งงามอยู่ในเนาะสิแม่ธรรมดามันเป็น
โอ้ย
signature ของเขา
ค่ะมันทำสวยไม่ถนัด
ทำสวยไม่ถนัด
เพราะว่า เราสวยแล้วเราก็ต้องขายตลกบ้าง
<laughs> ไม่เป็นไรตอนนี้เรียนม.1 แล้ว
ค่ะ
เป็นไงบ้างเพื่อนที่โรงเรียน
ดีค่ะ
ผู้บ่าวล่ะลูก
ไม่มีผู้บ่าวค่ะมีแต่ผู้สาว
ยังก่อ
มีแต่ผู้สาว
มีผู้สาว
ค่ะ
ผู้สาวมีเอานั่นดี ลูกมาล่ำบ่อยดิ ไผ
อย่างกล
ยังก่อน
ไว้ คุณย่าไม่รู้จริงอ่ะไม่ต้องมาพูดหรอกไปแล้ว
ไม่ไป
โอ้ย อย่าเพิ่งไป
ที่ไปใส่
เอาคุณย่าอย่ามาพูดขายหนูอยู่นี่นะ
เอาที่เวลา
หนูจะพูดขายย่าคืนนะ
บอกเลยลูกบอกเลย
ไม่ต้องพูดแล้ว
บอกกันดู
หนูขายย่าย่าไม่เห็นว่าอะไรเลยแต่ที่เวลาย่าขายหนูหนูเป็นอะไรนักหนา
ไม่ หนูก็ยังเด็กอยู่ไงคุณย่าก็แก่แล้ว
เหนื่อยแก่อะไรไม่ได้แก่หรอกค่ะ ย่ารักเด็กจะตาย
เฮ้ย
วันนี้เล่นเรื่องอะไรนะ
วันนี้เล่น แสดง เรื่องอะไรไม่รู้ค่ะ
ว้าย มาเล่นจะได้บ่หูจักเรื่องหยัง
เอาหนูได้ออก3 วิหนึ่งแหม่หนูสิไปหูจังใด
เดี๋ยวหนูออกครูรู้นั่งอ้วนอีกออกหนูออกจากไหนเนี่ย
หนูออก3 วิ
เออ
สามวิหนูบอก
แต่
ตอนไหน
เขามาหยัง
หนูบอกว่า
เออ
เอื้อยหลับไปกันเด้อ แล้วก็ไปเลย
เออ
ไปเด้อคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราไปกันเถอะค่ะ
ไปยังไม่ได้ค่ะ
ทำไมคะ
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีก่อนลูก
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีพ่ออาร์ตตีกองรัวมาก
กองรัวมา
เยี่ยมมาก
เออเปียวมา
ตีรัว ตีรัวจนหนูหายใจไม่ทันเลย
ปิด
โอ้แล้วก็ขอบคุณ
เรียกเถอะลูก
คุณลุงโต้งขอบคุณพี่กิ๊กขอบคุณพี่เสือขอบคุณพี่ลายขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะคะแล้วก็ ขอบคุณ พี่ๆแม่ๆนะคะที่ ส่งมาลัยออนไลน์มาให้หนูนะคะแล้วก็ขอบคุณแม่ๆหน้าเวทีด้วยนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจวันนี้ค่ะ
จ้าอีหลาฝากวงหมอลำห่อในลูกทึ่ง
ฝากวงหมอลำเสียงวิหกกับหมอลำอลังการโชว์ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องไงเด้อค่ะ
จ้า
หมอลำอลังการโชว์นี่ยาหนูไปหากู้เงินเพิ่นมาอัน เปิดวงค่ะ
ฟังไว้รวดพี่น้องฟังหลานด้วยไว้รวด
หาเงินหาอีหลาหาเงินใส่หนี้ซอยยายค่ะ
คือความหลานมาน่ะล่ะพี่น้องเอ้
อ้าวอย่ามาบอกความในเพิ่นจูงแง่เขาไป
ย
ไปคุณย่า
ไปหยัง
จะเปิดพ่อ
ไปใส่หนี้
โอ้
นะครับเอาสดๆให้น้องอ๊ะอายนะครับพี่น้องในห้องทรงขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็พี่น้องทางไลฟ์สดกดหัวใจรัวๆให้กับน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับ
ครับ
เอาบัตร